น่าเหลือเชื่อว่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตัวหนึ่งของเอเชีย ไม่เคยทิ้งรอยเท้าแม้แต่รอยเดียว บนพื้นหญ้าหรือผิวน้ำ ทำไมกิเลนถึงสามารถเดินบนน้ำหรือเมฆได้อย่างสบาย โดยไม่ทิ้งร่องรอย คำตอบไม่ได้อยู่ในเรื่องของเวทมนต์ แต่เป็นหลักการทางจิตวิทยาความเชื่อและคุณธรรมบริสุทธิ์ ตามบันทึกทางประวัติศาสตร์และตำราคลาสสิก กิเลนเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความอ่อนโยนสูงสุด ความเชื่อนี้มีมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว โดยนักวิชาการบางส่วนเชื่อว่า การเคลื่อนไหวของกิเลน แสดงถึงความเคารพต่อสิ่งมีชีวิตและโลกโดยรอบ มันจะไม่เหยียบย่ำแมลงเล็กๆ หรือทำให้ผิวน้ำกระเพื่อมเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนี่คือหัวใจของพลังที่แท้จริง นักวิจัยสมัยใหม่ที่ศึกษาตำนานจีนโบราณ เสนอว่าสิ่งนี้อาจเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องแรงตึงผิวในระดับจิตวิญญาณ ลองจินตนาการถึงการเดินบนพื้นที่ โดยที่แรงกดดันที่เท้าของคุณลดลงเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่กิเลนทำได้ มันเหมือนกับการที่เราสามารถลอยตัวบนน้ำได้ หากเรามีความหนาแน่นที่เบาบางอย่างเหลือเชื่อ ดังนั้น การเดินบนน้ำหรือเมฆจึงเป็นเพียงผลพลอยได้จากความบริสุทธิ์ทางจิตวิญญาณของสัตว์ในตำนานตัวนี้ มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความสง่างามทางกายภาพ และคุณธรรมที่น่าทึ่ง